สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เป็นพ่อบ้านถามมาว่าที่บ้านใช้เครื่องซักผ้าซีเมนส์นะครับ มันขึ้นโค้ด มันซักได้ครับพอมันซักได้ปุ๊บเนี่ย ต่อมามันจะขึ้นโค้ด F03 นะครับ F03 นะครับ F03 มันเกิดจากอะไรถามมานะครับ F03 ของเครื่องซีเมนต์นะครับ รุ่นที่มันขึ้น F03 มันฟ้องว่า น้ำไม่ระบายออกถังนะครับ เมื่อน้ำไม่ระบายออกถังระบบ pressure วัดระดับน้ำไม่สามารถที่จะอ่านค่าได้ มันเลยขึ้น F03 นะครับ เพราะฉะนั้นให้ไปตรวจสอบดูว่าปั๊มน้ำหรือท่อระบายน้ำอุดตันหรือเปล่า มีเศษเหรียญเศษผ้าอะไรไปอุดตันท่อระบายน้ำหรือเปล่า น้ำไหลช้าเกิน เวลาที่มันกำหนด มันจะวัดค่าไม่ได้ มันจะขึ้น F03 น้ำไม่ออกจากถังนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นไปตรวจเช็คดูให้ดีนะครับ